น้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่คือสำคัญที่สุดนะทุกชีวิตเนี่ยมันจะต้องใช้น้ำนะครับทีนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเรื่องของน้ำดื่มอ่าทุกวันนี้หลายๆคนก็ยังต้องไปซื้อกันถูกไหมฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยน้ำประปาที่มีคุณภาพสามารถดื่มได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาไปผนึกกำลังกับทางการประปาส่วนภูมิภาคครับเพื่อจะเดินหน้าขับเคลื่อนโครงการน้ำประปาดื่มได้ให้คนไทยมั่นใจว่าน้ำประปาสะอาดแล้วก็ปลอดภัยต่อสุขภาพด้วย
ค่ะ อืม
วันนี้ทางด้านคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้เข้าร่วมในพิธีลงนามบันทึกความร่วมมือโครงการน้ำประปาดื่มได้ระหว่างแพทย์หญิงอัชรานิธิอภิญญาสกุลอธิบดีกรมอนามัยกับทางคุณจักรพงษ์คำจันทร์รักษาการผู้ว่าการการประปาส่วนภูมิภาคพร้อมด้วยทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเป็นสักขีพยานนะครับคุณหมอโอภาสได้มอบนโยบายอย่างนี้ครับว่าน้ำที่สะอาดและปลอดภัยเนี่ยมันคือปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตและมันคือสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนที่จะต้องได้รับบริการสาธารณะจากภาครัฐซึ่งน้ำประปาเนี่ยถือเป็นบริการสาธารณะที่คือพื้นฐานที่สุดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำให้ประชาชนเข้าถึงน้ำสะอาดได้อย่างสะดวกและครอบคลุมให้มากที่สุดด้วย จึงจึงจะสอดคล้องกับหลักการพัฒนาของสหประชาชาติที่มุ่งหวังให้แต่ละประเทศสามารถบรรลุเป้าหมายการพัฒนาในด้านการจัดการน้ำและสุขาภิบาลที่ยั่งยืนด้วยการสนับสนุนส่งเสริมให้มีการบริหารจัดการน้ำประปาที่สะอาดปลอดภัย จึงจะเป็นการสร้างปัจจัยเอื้อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็ได้ถือเรื่องนี้เป็นนโยบายสำคัญมุ่งเน้นให้มีการดูแลอย่างทั่วถึงทุกพื้นที่ของประเทศควบคู่ไปกับการยกระดับการพัฒนาเมืองสุขภาพดีซึ่งเป็นแนวทางการจัดการเมืองให้มีปัจจัยที่เอื้อต่อสุขภาพให้ประชาชนได้ใช้ชีวิตอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี ส่วนทางด้านคุณหมออัชราครับบอกว่าทางกรมอนามัยได้ทำงานร่วมกับการประปาส่วนภูมิภาคในโครงการน้ำประปาดื่มได้นี้มาอย่างต่อเนื่องทั้งในด้านนโยบายด้านวิชาการและด้านการปฏิบัติงานในพื้นที่ด้วยนะครับก็เลยทำให้ตอนนี้สามารถประกาศพื้นที่ที่น้ำประปาสะอาดจนดื่มได้เนี่ยมากถึง สองร้อยห้าสิบหก พื้นที่ครอบคลุมการประปาส่วนภูมิภาค สองร้อยยี่สิบสี่ สาขาซึ่งทางกรมอนามัยเนี่ยครับก็จะมีบทบาทเป็นหน่วยงานที่ไปให้การรับรองหลังจากที่ตรวจสอบคุณภาพน้ำประปาว่ามีคุณภาพสะอาดประชาชนสามารถดื่มได้โดยในการตรวจสอบก็จะมีกระบวนการรับรองคุณภาพน้ำประปาดื่มได้จากกรมอนามัยที่เขาตั้งเป็นเกณฑ์ไว้แล้วเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในคุณภาพน้ำประปาให้กับประชาชนครับ